สวัสดีครับพอลลี่ครับ
อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมวันนี้มาติดตามในทางเด็กฮานอยพอลลี่นะครับ มาสองช่องคือเก่าละนะครับ
นี่ ฮานอยครับ
ผมมากับแม่ตุยนะครับแม่ตุยรวยละวันนะครับ มารวยปัดโชค มารวยช่วยได้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามนี้แหละพี่น้องนะครับ เอาวันนี้กสิมาตามผลงานเมื่อวานวันที่สิบเก้านะพอเนาะ
ครับครับ
เอาเป็นได้สิบเก้าหมานเนาะพอลลี่
ผลงานรักษาผลงานไปก่อนก่อน
อ่าครับ
แปด
มีแต่เขาเนี่ยนะแม่ตุ้ย
มีตัวใดเขาแน่คุณตุ๋ย
มีแปดหนึ่งกาชาดเขาแปดหนึ่งเจ็ดสอง ปกติสามสอง
ครับอืมสามสองเนาะ
อ๋อ อ๋อสองน้อย
อืมนะครับ ตามนี้ละอืม
นี่แหละครับ หาเรียกยามมื้อเช้าเอาเงินยามมื้อแลง
ก็ถือว่า
กำลังรักษาผลงานไว้อยู่
โอ้ เกินครึ่งตัวพอดีเนี่ย
ครับ
เกินครึ่งเดือนเลยตัวเนี่ย
นี่เพราะว่ารักษาผลงานไปเรื่อยครับ
ในเดือนที่สี่นี่ฮอดเกินครึ่งแล้วเด้อนะครับ ก็ยังเสลรุดเนาะนะครับก็ถือว่า
เหลี่ยมตาบ่
ผลงานดีดอกนะครับสำหรับในทางพอลี่
ไทยแบบ
อืมก็ถือว่าสวยงามเนาะ
มันไปทางอันขึ้น
อืมลาวเอาลาวพัฒนาเขาตัวเนี่ยเอาคือมาลงลาวพัฒนา
เล่า เก้า เก้าหนึ่ง
เออลาวพัฒนานำเนาะ
เออเนาะ
ลืมตัว
เก้าหนึ่งมันเข้าอยู่เดะ
เออแต่ว่าอยู่วัดเนาะเคยเห็นแบบๆนะครับ เขาเก้าหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
เข้าเก้าหนึ่ง
เดี๋ยวพอดีเริ่มลงเล่าวนะครับเล่าวเก้าหนึ่งเขาดีนะครับวันลาวพัฒนาเริ่มลาวพัฒนาตัวนะครับ นี่แหละมาเลยถึงว่าบางที่เฮาก็เลขชุดรวมน้อยพอดีเนี่ยมันมีลาวพัฒนามันก็เขาดีอยู่เฮาก็เบิ่งเอาเนาะเปรียบเทียบเอามักชุดใดครับ เป็นชุดลาวพัฒนาต่างหากเพิ่นก็เขาคือกันนะครับ ชุดรวมน้อยก็ไปเขาลาวพัฒนากันนะครับ ของชุดเล่าพัฒนารู้สึกว่าจะเข้า
สี่สี่ศูนย์
40เนาะ ชุดอันฮานอยนี่เข้า19อืม
มันออกหนึ่งเก้าหรือเก้าหนึ่ง
อ๋อก็เป็นเก้าหนึ่งว่ะ
เก้าหนึ่งบ่
มันศูนย์เก้าหนึ่งนะ
เก้าหนึ่ง
สี่ศูนย์
มันจะออก
เก้าหนึ่ง
จะออกแบบบ่ได้กลับตัวนั่นเก้าหนึ่งเรียงถึง
อืม นะครับเลขรวมมันก็สิประมาณนี้แหละมันก็สิมีหลายตัวเลขเนาะก็สามารถเข้าได้หลายทิศทางคือกันนะครับข้อดีมันคือว่ามัน
มันท้อง
ให้ตัวเดียวเล่นได้หลายอันนะนะครับ
ครับ
ก็มีข้อดีของมันเยอะนะครับ เอาเบิ่งไว้พี่น้องนะครับ
ของวันที่19ครับ ที่ว่าเปรียบเทียบกันนั่นให้กับไอ้ไอ้หยังก่อลาวพัฒนา
อืม เรียกเล่า เออนะครับ
มันก็คันเราเปรียบเทียบเราเบิ่งดีดีของลาวพัฒนาเรามีหยังแหน่มันก็เราก็เบิ่งออกมันสิออกดีอยู่
ไป ครับเอาครับก็มีกระชาติแปดหนึ่งนะครับเจ็ดสองนะครับ ปกตินี่สามสองนะครับ
อืมไว้นี่ซะ
ส่วน ลาวพัฒนาเก่าหนึ่งเขานะครับ ตามนี้เด้อนะครับอืมถือว่าผลงานดีใส่ได้นะครับ
รักษาผลงานได้อยู่ครับ
อืมที่เดือนที่สี่เส้นรุดเนาะ
ครับ
ยังไม่รุดพอเดือนเนี่ย
มันจั่งเพราะว่า
อ่านะครับ รักษาผลงานไว้นะครับไม่สุดรุดเดือนเราเชียนี้ เดี๋ยวเราเทียงกับโพดแล้วพอลี่นะครับ อืมหายากก็ได้พูดชื่อนั้นนะครับหลายช่องเพิ่นก็ให้เลขร่วมมือกันเนาะมันก็เป็นมีแต่เฮาเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เลขรวมนี่มันสิเป็น มันสิเป็นแนวทางให้เราอืมมองเห็นง่ายขึ้นจักหน่อย
อืมก็คือว่าล่ะเฮามีตัวใดตรงใจบ่มีฝันใดตรงใจบ่หรือเลขของ อันนี้คำนวณได้บ่สินะนะครับเฮาก็มาจับเบิ่งกับพอลี่ใจเฮาก็เลือกซื้อเอาเนาะพอลี่เนาะ
ครับ
หรือบ่ได้เออความสามารถเฮาบ่เก่งด้านนี้เฮามักนำพอลี่เฮาก็จับเอานะครับก็โชว์ให้นะครับ เป็นเลขชุด ชุด4ตัวนะครับ มีชุดบนชุดล่างนะครับ ชุดบนนี่จะเป็นลาสตาเฉพาะกิจกาชาดนะครับ บางที่ก็จะมีลาวพัฒนานำส่วน ชุดใต้นี่ก็สิมีร่วมน้อยนะครับก็สิมีปกตินะปกติพิเศษ VIP นะครับก็เป็นชุดร่วมน้อยนะครับให้มาซีคู่กันก็สิมีเลขเบิ้ลกันไว้นํเนาะนะครับ
ครับ
แม่ตุ้ยก็อย่าไป
สิมีเลขเบิลกันไว้ให้
เจวี่หลายมันเขาเคียงของนะครับ เสียงมันหน่อยๆมันก็เขาเด้นะครับ อืมเขาก็รักษาเอานะครับ
ฮ้อน
เพราะว่ามันเท่าต่อมันเสียงมันมวนเนาะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็สิพังพอดีนะครับโชว์เลยพอลี่นะครับ
ของวันที่ยี่สิบครับ
อืมนะครับยี่สิบนะครับ ก็คือ มีจุดลาวสตาร์นะครับ พอกิจกระชาติเอาไปตัวอ่านครับ
ลาวสตาร์เฉพาะกิจ กาชาดเจ็ดสี่สามศูนย์ชุดล่างร่วมน้อยหนึ่งหาสองหกเลขเบิ้ลเจ็ดเจ็ดสามสาม
นี่นะครับอ่ะเอาลงเลยพอดีจับเอาเด้อนะครับ อืมผู้ใดจับบ่เก่งก็ต้องเบิ่งหมอรวยก็แม่ตุ้ยจับให้นะครับ อืมตามนี้นะครับแคปหน้าจอเอาเด้อนะครับ ยกโดนไว้ได้ทั้งนี้เส้นจังแล้วนะครับเท่าแล้ว
เสาไว้แต่
เอานะครับ เอานะครับเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ มีชุดบนนะครับเจ็ดสี่สามศูนย์นะครับ ตัดให้เจ็ดศูนย์สี่สามเจ็ดสี่สามศูนย์เจ็ดสามนะครับ ชุดรวมน้อยลังหนึ่งหาสองหกนะครับ ตัดให้สิบห้าสองหกสิบสองห้าหกนะครับ แล้วก็ห้าสองสิบหกนะครับเลขเบิ้ลมีเจ็ดเจ็ดกับสามสามนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับ อืมเอาเอาหนึ่งสองสามแคปครับอ่านะครับ ไปแล้วก็ลองเอาไปเทียบเทียบนะครับความฝันของฝันดีบ่นะครับหรือมีเลขตรงใจมีเลขวิ่งว่ามันว่าปะเรี
แม่นครับแม่น
อืม
มันสิได้ อั่น เอาไปเบิ่งใส่กันว่าเราฝันแล้ว เออ มันเป็นตามีตัวนี้ว่ะ อยู่นี่ก็มีเลขเด่นเลขเบิลให้
เป็นจังไดล่ะพอโครงการจอห้องคืบหน้าไป
ยังยัง
โครงการจอว่ะลองสิลองจอให้นะครับ ว่าสิเป็นลงชุดตัวใดตัวหนึ่งเนาะนะครับ
เบิ่งแล้วมันบ่ทันได้คืบหน้าเลยบ่ทันได้ลงให้แต่ว่าก็พัฒนาแต่ละหลักให้อยู่
เลขในการคนก็ถามหาให้ดอกแต่ว่าปัญหาเล่าน่ะยากหลาน
ยากหลาน
มันเลยบ่ได้แต่เท่าจังซี่นะ
ครับ
ท่านนี่ก็เพิ่นแปลไปถ่ายคลิปเลขไงนำเนี่ยก็เลยบ่มีเวลาไปง้อเอาเนี่ยเรียกก็ได้นะครับอยากตามหาให้ดอกแต่ว่าเราบ่ได้เฮ็ดแต่เช้าเนาะปัญหามันแต่เพิ่นแล้วก็สิลองเดี๋ยวสิพอดีไปสืบราชการลับให้ <laughs> เพื่อได้มาแบ่งปันเนาะอืมเอาเนาะไปตุ้ยมื้อนี้ อืมเอานะครับก็คือว่าล่ะช่วงนี้มันไปหาเก็บเห็ดซะบ่เหรอเอาเอาจังซี่
เอา อืม
ไปรถหาเก็บเห็ดอยู่
เห็ดออกติมันเอาเห็ดบ่
เห็ดเห็ดอยู่ค่าแล้วออกช่วงนั้น
ติมันร้อนคัก
อืมนะครับผู้ใดอืมผู้มีผู้คอมเมนต์มาเนาะว่าเฮ็ดได้เห็ดอยู่ค่าแต่บ่ขม
บ่ลองเบิ่งเบิดน่ะเขาว่าเอาไปขามใส่ก็คือเก่า
เจ้
มันก็ขมคือเก่าเดะ
ผมคือเก่า
อืมขมหน่อยขมหน่อยลง
เฮ็ดจั่งใดก็ช่าง
ถ้าต้มดีแล้วเราก็แช่น้ำ
มีมีอย่างเดียวเด้อที่ที่มันสิบ่ขม
ต้มข้าวล่ะ
อืม
คือเราล้างดีดีแล้วอาจสิไปแช่ในตู้เย็นไว้ อาจสิเป็นข้ามปีพู้นมันยังเซาขม
โอ้
โอ๊ย
ว่าเราต้มใส่น้ำตาลก็ได้เขาว่าหยอดน้ำตาลจักหน่อย
อือนั่นล่ะเฮ็ดเฮ็ดลองเบิ่งหมดซุอย่างแล้วมันก็ขมคือเก่า
เด้อ อืมผมก็เอาเด้อ
คนว่าเอาไปขามใส่ก็ใส่แล้วเนาะ
เนี่ย อาจสิเป็นคนบ่มักขมบ่แม่นตุ้ย
แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่เดะแต่ว่า
แซ่บนะครับเอ้า
แซ่บกว่า
พี่น้องนะครับเบิ่งตามนี้ล่ะนะครับอ้าวนะครับ
มันแซ่บกว่าเห็ดธรรมดาพู้นน่ะ
แคปหน้าจอไว้นะครับ จะได้บ่พลาดโอกาสดีๆเด้อสำหรับเลขฮานอยพ่อลีนะครับอืมสี่เดือนแล้วนะครับหลุดแค่สามมื้อนะครับ เดือนที่สี่นี่สั้นหลุดเด้อพี่น้องนะครับ เดือนสี่เนี่ยอืมแคปหน้าจอไว้นะครับ ก็ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยกันนะครับผู้ใดอยากสนับสนุนพาชากาแฟเด้อนะครับติดต่อมาได้คือเก่านะครับ อืม เห็นไปเนาะมีผู้เห็นบ่เนาะก็ FC เพิ่นก็โอนมาอยู่เนาะ
ครับ
ผู้ใดเห็นแล้วก็จดไว้นะครับ จดเลขบัญชีไว้นะครับเรื่องหมอรวยเรื่องพอลี่ล่ะนะครับจังบ่ได้ถามดูเนาะ
แม่นตั่วครับ
มีโชคก็โอนมาโลดนะครับแจ้งเตือนนำแน่เลยเด้อนะครับ อืมก็ต้องจะได้ขอบคุณถึงตัวคนเนาะคุณนั้นคุณนี่ก็เมียมานำก็ได้คือกันนะครับก็ต้องสิเป็นกำลังใจเพิ่นนะครับ
ครับ
เอาเบิ่งเอาพี่น้องทำเองก็ได้เด้อนะครับ ตามนี้ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนเอาขอบคุณพอลี่แล้วครับ สวัสดีครับ
ครับผม